สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับ กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 16 เนาะครับเนาะครับ วันที่ 16 ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นตัวเลขรัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยชุดของปู่ขุนครับ ปู่ขุนชุดต่องวดครับ ก็สำหรับเพิ่นก็ส่งมาโดนแล้วครับ ก็บ่ได้ลง บ่ได้ออกอากาศเนาะครับเนาะครับ เพราะว่าก็บ่ค่อยมีเวลาครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ ก็มื้อนี้ล่ะครับ ก็คือสิทันอยู่ครับ เอาจ่อๆ จันๆ นี่ละครับ เอามอๆ นี่ละครับ จังหมานเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าครับ ครับ สำหรับตัวเลขรัฐบาลชุดต่องวด งวดที่แล้วก็บ่ได้ลงให้ปู่ครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาก็มีโอกาสได้ลงครับ เป็นรัฐบาลชุดต่องวดนะครับเด้อครับ ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ครับ กดไลค์ให้หนึ่งไลค์ก็มีความหมายครับ มีความสำคัญอยู่ครับ ครับ สำหรับรัฐบาลชุดต่องวดนะครับเนาะ ของปู่ขุน เป็นรัฐบาล รัฐบาลต่องวดครับ ประจำวันที่ ประจำวันที่ต่องวดครับ เป็นวันที่ 16 ครับ วันที่ 16 มิถุนายน 68 ครับ ครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนกะบ่หลายครับ กะเป็นนั้นว่าโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับ เน้นย้ำกันมาเลยครับ ชุดสุดครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ กะเป็นชุดต่องวดวันที่ 16 แล้วครับ ครับ สำหรับตัวเลข ตัวเลขครับ บนล่างครับ ลักษณะนี้ของปู่ครับ บนล่าง อันนี้เป็นเลขวินครับ เอาไปวิน บนล่างครับ สำหรับตัววิน ปู่ให้ไปที่ 0379 ครับ 0379 ครับ มีห้าโตครับ 0379 ครับ 0379 มีอยู่สี่โตครับ สำหรับเลขวิ่งครับ วิ่ง ปู่วิ่งไปที่ 9 ครับ 9 9 กับ 0 ครับ วิ่ง 9 กับ 0 ครับ จับคู่ 6 คู่ 30 30 อันนี้เป็นเลขจับคู่ครับ 37 โอ้ 37 นี่งามครับ 37 60 60 60 90 90 93 93 97 ครับ อันนี้เป็นเลข 2 ตัวครับ 2 ตัวบนล่างครับ อันนี้เป็นเลข 2 ตัวบนล่าง รัฐบาลต่องวดเนาะครับเนาะครับ รัฐบาลต่องวด วันที่ 16 ครับ เลขบนล่างครับ อันนี้เป็นเลขวินของปู่ครับ จับวินเอาครับ ครับ เก่งไปที่ 9 นะครับเด้อครับ สำหรับเลขวิ่งเลขรูด 09 90 09 97 อีกครับตัวหนึ่งครับ 9 ดี 10 ดีเนาะครับเนาะครับ ครับ อันนี้เป็นเลข 2 ตัวครับ มาเบิ่ง 3 ตัวครับ 3 ตัวที่นี่ปู่ให้มา 3 หางครับ เลข 3 ตัว ปู่ให้มาก็มี 937 9 3 7 5 9 7 ลง 7 8 9 0 ครับ นี่เป็นชุดต่องวดนะครับ เป็นชุดต่องวดรัฐบาล ปู่ขุนพารวยนะครับ เป็นรัฐบาลไทยครับ ปู่ขุนพารวยครับ ครับ เป็นเศรษฐีมื้อนี้ครับ เพิ่นว่าพาไปเป็นเศรษฐีครับ ครับ นี่สำหรับตัวเลขครับ ชุดต่องวดปู่ขุนครับ หาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่ครับ ทันอยู่ครับ ทันอยู่ จ่อๆ จันๆ จังซี่ล่ะครับ งามๆ เนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ ครับ สำหรับชุดต่องวดรัฐบาลปู่ก็ให้ 0379 ครับ เลขวิน วิ่งไปที่ 9 กับ 0 ครับ 0 กับ 9 9 กับ 0 ครับ ปู่จับคู่มากับมี 30 37 60 60 90 93 97 ครับ สำหรับ3ตัว3ตัวมีอยู่3หางครับ ไปที่3หางบ่มีเน้นครับ ครับอันนี้เป็นชุดต่องวดไปเลยครับ สำหรับตัวเลขสวยๆงามๆครับแคปหน้าจอไว้ครับครับสำหรับผู้มักนะครับเด้อครับผู้คัดครับผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ พิจารณาเบิ่งครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ลอตเตอรี่รางวัลที่1อยู่ในนี้เพิ่นว่าครับสำหรับ ตัวเลขสุดต่องวดของปู่ครับ รางวัลที่1รางวัลที่2อยู่ในนี้หมดครับ ก็อย่าลืมล่ะครับสำหรับตัวเด่นตัวย้ำของปู่ครับ ครับ90ล่ะครับเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาแล้วครับเนาะสำหรับตัวเลข90 97อันนี้เป็นตัวเลข อ๋อเลขปูโอ้30นี่เป็นตัวรองนะครับเด้อครับเป็นตัวรอง30 60นี่เป็นตัวรองของเพิ่น ครับ เว้นไว้37 37กับ93ส่วนมากก็สิออกแบบนี้ครับสำหรับตัวเลขของปู่ เอาไปวิ่น มี3ตัว4ตัว0379ครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ พิจารณาเบิ่งครับสำหรับผู้มักพ่อแม่พี่น้องครับ ลอตเตอรี่ครับเอาแคปหน้าจอได้ครับ ครับนี่เป็นตัวเลขนะครับเด้อครับตัวเลขงามๆจากช่องเชียงยาพาเลาะครับ ทางปู่ขุนส่งมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับขอให้พี่น้อง FC ครับสุขโชคมันๆลำๆรวยๆครับสู่ผู้สู่คนครับเฮงๆปังๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ